ข้าวขาหมูร้อนๆมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ไหนๆช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้ ทำข้าวขาหมูทานเองซะเลย ขาหมูมันหน่อยๆ ราดน้ำขาหมูหวานๆหอมๆ ใครอยากทำตามจดสูตรเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกเทน้ำเปล่าลงไป ตามด้วยโป๊ยกั๊ก รากผักชี อบเชย กระเทียม ซุปก้อน ผงพะโล้ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย พริกไทยป่น เกลือ น้ำปลา ซีอิ๊วดำ คนส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากัน คนให้เข้ากันดีเลยค่ะ เพิ่มน้ำตาลปี๊บลงไป ตามด้วยขาหมู ไส้อ่อน ปิดฝาตั้งไฟอ่อนไว้เลยค่ะ ต้มทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงนะคะ จากนั้นใส่ไข่ไก่ต้มลงไปค่ะ ใส่ลงไปตามชอบได้เลย ตามด้วยเห็ดหอมค่ะ คะน้า ต้มทิ้งไว้อีกสักพักก็จัดเสิร์ฟได้เลย นำขาหมูเปื่อยๆมาเสิร์ฟบนข้าวเลย ตามด้วยไส้อ่อน คะน้า ผักดอง ไข่ต้มซะหน่อย ราดน้ำขาหมูร้อนๆ แค่นี้ก็เสิร์ฟเลยล่ะค่ะ เมนูข้าวขาหมูน่าทานมาก เสิร์ฟแบบร้อนๆ เนื้อหนังครบเลย เจแนะนำสูตรนี้นะคะ ลองไปทำทานดู แล้วปรับให้เข้ากับรสชาติของตัวเอง รับรองว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดเลยค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ